อาจารย์คะ เลขเนี่ยวันนี้ขอถามค่ะอาจารย์ เลขอะที่ออนชอบอยู่ตัวหนึ่งคือหนึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะ ออนแต่ก่อนเนี่ยออนอะได้ยินมาว่าเฮ้ยหนึ่งหนึ่งอะเป็นเลขพระนารายณ์ ถ้าในศาสตร์ตัวเลขเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
อ๋อคือเลขหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งเนี่ยมันมีความร้อนแรงมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ
ว้าวมีความร้อนแรง
ใช่ คือความทะเยอทะยานสูงมั่นใจในตัวเองสุดๆเป็นผู้นำแบบซุปเปอร์เป็นผู้นำนะฮะ แล้วจะมีข้อเสียคือใจร้อนเจ้ายศเจ้าอย่าง
อ๋อ อ๋อ
คืออยู่ใกล้ใครเนี่ยมีมีแต่อารมณ์แปรปรวนนะครับชีวิตขึ้นเร็วลงเร็วนะครับคือห้นึ่งหนึ่งไม่แนะนำให้ใช้นะครับ
โอ อ๋อก็ก็น่าห่วงนะคะอาจารย์เวลาคนอื่นเข้าก็จะเข้ายากนะคะ
ใช่ครับ
ต้องแบบคานเข่าเลยไหมคะอาจารย์อะไรเงี้ย
ก็ประมาณนะครับอารมณ์ร้อนสุดนะครับ
โอ
มันเหมือนพ้ระอาทิตย์สองดวงนะอยู่ในอยู่ในคนคนเดียวกันนะครับ
อ๋อ มันก็คือร้อนโอเคใครคะ
แนะนำให้เปลี่ยนด่วนนะครับ
ดูตัวเองด่วนค่ะดูเบอร์โทรศัพท์ยกขึ้นมาด่วนเลยค่ะ ในโทรศัพท์คุณน่ะมีเลขหนึ่งหนึ่งอยู่หรือเปล่าค่ะถ้าอยาก วิเคราะห์เบอร์นะคะว่าเบอร์คุณน่ะเป็นยังไงบ้างนะคะติดต่อมาข้อมูลข้างล่างได้เลยค่ะ
ครับยินดีครับ ครับ
บ๊ายบายค่ะ